รครับครับก็สวัสดีครับผมเป็นมนัญญพลน,นะครับก็วันนี้อยากจะมาฝากเพลงชิพก่อนได้นะเลสเปอร์นะครับสำหรับเนื้อหาในแนวเพลงมันจะเป็นประมาณไหนอะอไรยไงครับครับผมก็เนื้อหาเป็นเกี่ยวกับ คนที่แอบชอบแต่ว่าเป็นคนที่ขี้เขินเข้าหาคนไม่เป็นเราก็เลยเ,ออเชิญชวนให้เขามาจีบก่อนได้นะแทนที่เราจะไปจีบเขาครับ<ช>ผม reference r e f e r มันมาจากไหนอะไรยังไงหรือใครจริงๆก็มาจากตัวผมเองเออใช่มันก็เป็นเหมือนแบบแนวคิดหรือแบบอาจจะเป็นตัวผมเองด้วยแหละที่เราเป็นคนแบบขี้เขินขี้อายเข้าหาคนไม่ค่อยเก่ง ใช่คือเช,เชิญบอกว่าเหมือนเออใช่เราอาจจะจีบเขาไม่เปน็นเลยเออจีบผมได้นะอันนี้เป็นบบการประกาศว่าโสดใช่ไหมคะเชิญจีบได้ใช่ครับจีบได้เลยเต็มที่ออเป็นซิงเกิลแรกเป็นซิงเกิลแรกเลยครับนนที่มาที่ไปยังไงทำให้ถึงแบบไปอยู่มาจาบ,บออฟซิงเกิลเขาผมก็ตอนแรกเคยมีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ค่อยๆรักครับแล้วก็พอดี พี่จัดรู้จักกับทางพี่แมนอยู่แล้วแล้วพอดีเขาทำโปรเจกต์ฟิฟตี้ทูขึ้นมาก็เลยเออมีโอกาสแบบเออได้มาร่วมงานกันก็เลยออกมาเป็นซิงเกิลแรกซิงเกิลคันนี้ครับเราคือแบบเราชอบร้องเพลงอะไรอยู่แล้วด้วยใช่ไหมใช่ครับจริงๆชอบมาตั้งแต่มปลายนะครับแล้วก็ตั้งแต่เข้ามาในวงการก็เออก็ได้มีโอกาสทางพี่จัดก็ให้เออได้ลองร้องแล้วก็บบเอ้น่าสนใจก็เลยไปเป็น โอเอสทีของซีรีส <OB disease> ์เสร็จแล้ว oh ก็มาเป็นซิงเกิลจีบก่อนแสดงว่าติดลมติดใจในการร้องเพลงใช่ครับซิงเกิลแรกมันแบบเติมเต็มความเป็นศิลปินเราบ้างไหมก็ก็เติมเต็มพอสมควรครับเพราะว่าจริงๆก็อยากลองร้องมาตั้งนานแล้วแล้วมันก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้มีโอกาสก็มีได้แบบออกไปเพอร์ฟอร์มพอเป็นซิงเกิลนะครับที่แบบสเตจข้างนอกซึ่งรู้สึกว่าเออมันสนุกมาก พอพอนะวันนี้มันเออได้แล้วนะซิงเกิลมาลองมันยังไงครับแฮปปี้หรือรอผลที่แบบเออการตอบรับอะไรบ้างเลยก็แฮปปี้แฮปปี้มากครับเพราะว่ายังตอนแรกแบบตอนที่ฟังยังตกใจอยู่อันนี้เสียงตัวเองเหรอใช่เพราะแบบเออเราก็ไม่ไม่คิดว่าเราจะแบบได้เห็น MV ตัวเองด้วยในแบบในในในเน็ตอะไรแบบเนี้ยเราก็เออตื่นเต้นอะไรแบบนี้ยครับ ฟีดแบ็ที่ส่งมาถึงเราอะไรนะครับเช็คหรืออะไรอย่างนี้คำเบ้ฟีดแบ็กก็ได้มีมีไปเช็คว่างครับก็ส่วนใหญ่ก็จะชมว่าเออน่ารักดีทาเต้นน่ารักมากเพลงกับเนื้อหาก็น่ารักอะไรแบบนี้ครับมีเต้นโชว์วันนี้สักหนึ่งแมทนะครับเป้นเลยไหมครับเดี๋ยวไว้ก่อนก็ไม่ต้งแต่เออคือคือท่าเต้นมันก็เป็นท่าอะไรที่น่ารักนะเป็นลูกเป็นนี่อะไรนะเป็นใช่ไอันนี้เราถนัดอยู่แล้วได้ไหมครับกับการเต้นเหรอครับ ไม่ไม่ไม่กขนาดเลยแต่ถ้าก็ออกมาดูแบบเออน่ารักสมูลอย่างนี้คขอบคุณครับก็จริงๆผมว่าเต้นยากคือแบบผมก็เป็นคนเต้นไม่เก่งแต่ก็ซ้อมทั้งวันทั้งคืนเลยครับก็ช่วงช่วงเวลาที่ใกล้ๆจะแบบไปถ่ายเอ็ีก็อยู่บ้านก็คือแบบตื่นมาก็แบบเต้นกมกินข้าวก็โอเคจำท่าเพราะมันแบบเออท่ามันค่อนข้างยากก็เลยเออต้องเต้นตลอด เดี๋ยวติดใจเพลงหน้าเพองตัวแบบแดนเลยเพลงหน้าแต่ไม่อยากแดนมันจะมีแบบชาลงชาเลนอะไรให้ครับมีมีชาเลน์ให้ไปเล่นตามครับใช่ก็เสิร์ชแฮชแ็กจีบก่อนได้นะครับผมคาดหวังจะให้ใครเล่นชาเลนจาเราคนใกล้ตัวก่อนคนรอบๆตัวในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยจิ้มนให้พี่จัดเป็นให้พี่อเใช่ครับ พี่อัพมีเป็นกยวของผมแต่ว่าเดี๋ยวจะรอดูของพี่อัพคนเดียวไม่ก็พี่อัพกับพี่ภูมิก็ได้ได้ไหมคิดว่าได้พี่อัพผมว่าเต้นเก่งไม่เขาจะเต้นไหมก่อนอ๋อเขาจะเต้นไหมเหรอเดี๋ยวต้องให้พี่จัดไปขอตอนที่แบบว่าจะออกมาเป็นแบบเพลงนี้รเง้ยเราคุยกันคนที่แบบทำเพลงเราอยครับครับจริงๆตอนแรกก็ตื่นเต้นมากว่าแบบจะเป็นยังไงเพราะว่าก็ไม่เคยไปคุย ไม่เคยคุยกับแบบพี่คนแต่งเพลงเลยแล้วแบบพอมีโอกาสผมก็เลยแบบขอพี่แมนว่าเฮ้ยขอขอดได้ไหมผมไม่รู้ต้องทําไงผมเลยขอขอดเพลงแล้วอยู่บ้านแล้วก็นั่งดีดีตาร์้าแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็อัดเสียงอัดไวย์แล้วขอดไปเสร็จแล้วก็พอไปถึงวันผมก็เออพี่คอปครับผมอัดมาให้เสร็จแล้วจริงๆมันมันผิดไปหมดเลยพี่เพราะว่าจริงๆเหมือนแบบมันมีอีกไฟล์หนึ่งที่มันมีเมโลดี้ที่เขาว่างไว้อยู่แล้วซึ่งจริงจริงมันไม่ต้องใช้ แต่ก็พี่เขาก็บอกว่ามันก็เป็นเหมือนเป็นแนวทางว่าเอ้ยเราอาจจะแบบสามารถไปปรับต่อได้ซึ่งจริงๆพอไปถึงมันเป็นแค่การคุยคุยเล่นๆสบายๆายมากครับตอนนี้มโนโอเคไหมเด็กสมัครยกที่สอซิงเกิลเราจะต่อยอดหรืออะไรยังไงได้บ้างครับสัครต่ยอดก็อะไรนะครับเรื่องการน้องเพลงมันจะต่อยอดเราเลยไหมหรือเราก็เข้ามาแบบ ไใช่ครับผมก็ก็จะต่อยอดไปทางด้านศิลปินแล้วก็ด้านเพลงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าทางผมกับทาง j ัสต Up ก็คาดว่าจะทำเพลงในปลายปีอีกเหมือนกันก็จะทำต่อแฟนโปรเจกต์ไปถึงไหนคอนเสิร์ตหรือแฟนิหรืออะไรอย่างนี้มันจะมีเป็นประมาณนั้นไหมครับือว่าก็น่าจะกำลังคุยกันอยู่ครับก็คาดว่าเดี๋ยวจะมีมีเล็กๆน้อยๆก่อน อาจจะเป็นคนใช่เขาสี่จุดห้าสี่จุดห้าหมื่นก็กำลังพุ่งไปถึงก็กำลังแบบใช่ครับกำลังไปเรื่อยๆอันนี้เราอยู่ในบ้านเลยแฟนคลับก็แบบเข้ามาแบบดูหรือว่ามาอะไรอย่างเงี้ยตอบด้วยครับใช่ครับก็ก็ดีใจที่แบบเออมาดูมาเชียร์แล้วก็เห็นมีแบบคอมเมนต์น่ารักน่ารักแมีติดแฮชแท็กบ้าง อันนี้ตั้งๆเ้ยไหมร้อยร้อยล้านวิวหรือให้ไปแบบเบอรหลักร้านก่อนแล้วก็เหลือก็อยากไปทีละสเต็ปก็ผมว่าทีละสเต็ปทีละสเต็ปไปเรื่อยๆครับอ่อตอนไหยนะตอนเออตอนเออมาฟังไปแชร์เลนเราเออมาดูกันได้ไหมครับถ้าเกิดไม่ดูก็มาจีบก่อนได้นะไม่ติดเฮ้ยถ้าเกลี้ยจีบขนาดต้องมีท่าแล้วไหมต้องมีท่า จีบก่อนได้นะครับอีกนิดนึงโอเคหรือทั้งเพลงเลยเจีบก่อนได้นะครับคแค่คุณไม่คิดจะมาหรอกยอกย้อนยานนะครับผมก็คงรักจะตายจีบก่อนได้นะครับรู้ไหมผมรอคุณตั้งนานบอกบอกบอกเลยครับเกินคุณทอะไรครับผมก็ okay. เล่นนด้วยะครับเราพอมีเพลงปุ๊บเนี่ยเราก็หวังที่แบบน่าจะได้แบบมีออนสเตจอะไรพวกนี้เนาะเออใครจะไ,ได้เจอเราบนเวทีอะไรยังไงบ้างไหมเออเลยเขาผมก็ก็ล่าสุดก็มีไปออนสเตจมาแล้วครับก็จริงๆก็คาดหวังว่าเออจะได้ไปอีกเยอะๆพอรู้สึกว่ามันก็สนุกเป็นความสุขอีกอย่าง ถ้าสมมติว่ามีแบบชวนปุ๊บมีขึ้นเสเตจที่ไปแน่นอนไปเลยครับให้เป็แฟนเตรียมอะไรดีคะก็มีป้ายไฟเดียร์ในไปเชียร์มาให้เวลาเราจะขึ้นเวทีเออไม่ต้องมีได้ครับเตรียมท่าเต้นมาเต้นกับผมก็พอเต้นไปพร้อมกันหมดใช่อ่าฮอัปเดตงานเดือนเดืองเราเอาไหนสิคะใไไน,นป้างครับก็เออคาดว่าจะช่วงใกล้ๆนี้เดี๋ยวจะมีปล่อย cover ที่อัดกับทาง Just Up ไปแล้วครับเป็น cover เพลงแล้วก็คาดว่าสิ้นปีก็ น่าจะมีเพลงที ah ่ทำกับ uh. พ uh ี่จัสแล้วก็จัสอัพเหมือนกันครับดูแบบลัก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 ให้พูดได้หรือเปล่าพูดได้ครับพูดได้ผมเรียบเรียงคำอยู่แล้วก็ได้เพราะเปรอติดตามได้เลยครับผมโอเคโอเคเนาะอ่ะปิดท้ายขอแบบเออชาเลนจ์เออชาเลนจ์ใหม่ครับผมก็ฝากด้วยครับกับเพลงจีบก่อนได้นะก็สามารถไปเล่นชาเลนจ์กันได้เลยนะครับซึ่งให้ผมเต้นอีกสักทีไหมครับได้เดี๋ยวนด้ โอเคขยบมานานแล้วกันข้อของโอเคจีบก่อนได้นะครับ mm hmm. แค่คุณไม่คิดจะมาหลอกยอกยอแย่นะครับ mm hmm. ผมก็คงรักจะตายจีบก่อนได้นะครับ mm hmm. รู้ไหม mm hmm. ผมรอคุณตั้งเลยบอกบอกบอกเลยครับผมกนคุณแท่มาลายฝากไปเล่นด้วยนะครับต้องตามิดตามห้อง ของผมก็สามารถติดตามได้ B B E N L K ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ข่าวสารเพิ่มเติมจาก Just Up Official ส่วนเพลงนะครับก็สามารถไปฟังทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มได้แล้วก็สามารถไปดู MV ได้ที่ YouTube ของ Project 52นะครับสวัสด <Hey. S 1> ีครับ